ลูกชายของคุณยายเขา
มันไม่สบายเลยค่ะ อยากจะเห็นลูกสักครั้งว่าไงก่อนตายคิดถึงนานแล้วแต่ว่าไม่มีปัญญาไปหา ตอนตอนนั้นพ่อทำแร่อยู่ที่เขาหลักภูเก็ตค่ะ
ครับผม
มาถึงก็โมโหพ่อก็ตามเพื่อนอาจจะเมาเมาก็เลยมาจากเขา
อ๋อ
เขาก็เลยพาลูกเขากลับ
อ๋อ
ตอนนั้น ย่างเขาเจ็ดปีจะเรียนจะเข้าโรงเรียนค่ะที่ไปค่ะ
โอ้งั้นแสดงว่าลูกโตแล้วอะดิใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเจ็ดปีค่ะไก่รู้จัก
อืม
รู้จักว่าแม่
อืม
บอกเขาว่าตาไก่แม่จะไปแล้วนะแม่มาอยู่กับพ่อแล้ว ว่างั้นนั่นนะเขาก็เฉยเฉย เขาก็ไม่รู้เรื่องว่าจะไป
ครับ
ก็เลยมาจากเขาเก็บผ้ามาจากเขากลับมาจากกันตัง มันก็ใจหายธรรมดาเคยอยู่พร้อมกันเนาะถึงมาแยกกันเนาะ เวลามีลูกก็อุ่นนะพอไม่มีลูกก็มันโม่ว่าง
ครับ
มันก็ใจหายเนาะ
อืม
ทุกวันนี้ที่ถึงเขา ว่าเขาใหญ่ได้สี่สิบสี่สิบกว่าปีได้แล้วมั้ง
ครับ
ราวๆนั้น อยากเข้ามาเราคิดถึงแต่คิดว่าเราเป็นผู้หญิงเลี้ยงไม่ไม่รอดนะเลี้ยงไม่ไหวแน่ค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
อืม
เราอยู่กับพ่อเขาดีกว่าว่างั้นนะ เขาเขียนจดหมายมากอ่ะ
ใครเขียน
ลูกบ่าว
ลูกชายเขียนจดหมายมาหา
จ้ะ จ้ะ
อ๋อเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่
นานแล้วก็
เหรอครับ
โอ้อายุยังไม่ใช่อายุสี่กว่า
ยายได้อ่านจดหมายนั้นไหม
ได้อ่านค่ะ
จำได้หรือเปล่าลูกชายเขียนมาหาว่ายังไงบ้าง
เขาว่าเขา คิดถึงแม่เขาว่าไก่คิดถึงแม่ คิดถึงอ่ะคิดถึงมานานแล้วค่ะแต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะอยากจะเห็นหน้าบางทีอาจจะตายซะก่อนไม่ได้เห็นลูกอยากจะเห็นลูกสักครั้งค่ะ คิดถึงมากคิดถึงหลายครั้งแต่ไม่รู้จะไปปรึกษาใครอ่ะคิดอย่างเดียวแต่ว่าแม่จะไปหาลูกแต่แม่ไปไม่ถูกแล้วก็ไม่มีเงินมอง จะไปไม่ถูกรู้ที่จังหวัดเขาแต่เราไปถามก็ได้ค่ะแต่เราไม่มีเงินจะไปตามหาค่ะ อยากจะกอดสักทีว่าให้สมมติที่คิดถึง
ถ้าเต้ยไปตามหาพี่ไก่
จ้ะ จ้ะ
เจอแล้ว แล้วเขาเขาปฏิเสธเต้ยมาล่ะว่า
ก็ช่างเขา
ไม่เคยมีแม่ชื่อสุนทรี
ก็ช่างเขาก็ช่างเขา ก็ช่างเขาทำไงได้นะมันเป็นเวรเขาของเราเองที่เลิกกับพ่อเขา ลูกคงจะเสียใจว่าทิ้งเขาไป
ถ้าเต้ยไปตามหาลูกชายให้คุณยายแล้ว เกิดว่าเขาหมดบุญไปแล้วล่ะ
ก็ไม่รู้ทำไงนะ ก็แล้วแต่เวรกรรมเราคิดเพราะนั้นไม่ได้เจอลูก แต่ว่าเขาจะไม่หมดมีแต่ว่ายายจะหมดก่อนเขา
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่จุดเริ่มต้นของเราที่อบต.หนองแสงนะครับ เป้าหมายที่เรามีแล้วก็ได้มาจากคุณยายเล็กก็คือบ้านเลขที่ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำบลหนองแสง เดี๋ยวต้องลองมาถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่อบต.หนองแสงนี่ก่อนว่าบ้านเลขที่เนี้ยมีอยู่จริงๆในตำบลนี้หรือเปล่า
ก็คือคุณผู้ชมค่ะ มาถามพี่ๆเจ้าหน้าที่อบตที่นี่เขาบอกว่าตำบลหนองแสงเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบแปด หมู่บ้านด้วยกันนะครับ ซึ่งบ้านเลขที่ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยก็คือ ไม่รู้อยู่หมู่ไหน อาจจะอยู่ในเขตเทศบาลก็เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องลองไป ตั้งต้นอีกทีที่เทศบาลนะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าในเขตอบตเนี่ยบ้านเลขที่อาจจะมีไม่ถึงสองร้อยบ้านเลขที่สองร้อยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปตั้งต้นที่เทศบาลอีกทีหนึ่ง
ไปหาคนชื่อยายสมบัติโฮมละคร
อ๋อ ยายสมบัติ
โฮมละคร
ยายสมบัติ
โฮมละครไม่ต้องไม่ต้องไปบ้านยายหนอมแล้ว
โอเคครับ
อยู่ติดกับร้านทวีเอียดคือขับขับตรงไป
สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดีครับ หนูมาหายายสมบัติจ้า ยายอยู่ข้างในนี้ใช่ไหม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาหาคุณยายสมบัติจ้า สวัสดีครับ คุณยายสมบัติโฮมนครหรือเปล่า โอ้ยเสียงเพราะจังเลย หนูมาตามหาคนพลัดพรากจากกันจากคุณยาย มีคุณยายคนหนึ่งอายุแปดสิบสองปี เขาอยู่ที่จังหวัดเอ่ออะไรนะ สตูล เขาบอกว่าจะตามหาลูกชาย
ถามหาใครคะ
คนที่ชื่อไก่ประสิทธิ์โฮมนครครับผม
เสียแล้วค่ะแต่ปีสี่หนึ่ง
อยากจะกอดทุกทีว่าให้สมมติที่คิดถึง
เกิดว่าเขาหมดบุญไปแล้วล่ะ
ก็ไม่รู้ทำไงนะแต่ว่าเขาจะไม่หมดมีแต่ว่ายายจะหมดก่อนเขา
เสียแล้วแต่ปีสี่หนึ่ง
เขา เขาเดี๋ยวกันนะเอาโอเคแม่เรามาออกมานั่งคุยกันก่อนได้ไหม
ได้ คนคนที่ให้หานี่คือใคร
โอเค เขาเขาชื่อยายเล็กสุนทรีชาวดีครับผม
ค่ะ
ยายรู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้ แต่ว่าเป็นพี่สะใภ้
อ๋อเป็นพี่สะใภ้
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วพ่อประสิทธิ์นี่ก็เสียแล้วประสิทธิ์ก็เสียแล้ว
เหรอ
จ้ะ
คุณพ่อคำสิงห์วงนครใช่ไหม
ค่ะค่ะ
พ่อโอ้ย คือยังไม่ได้ทันตามหาเลยอ่ะเพิ่ง step แรก step สองเองก็ หมดกันความหวัง ต้องไปบอกคุณยายเขายังไงล่ะทีเนี้ย
โอเค ก็ต้องต้องยอมรับความจริงแหละนะแล้วก็ต้องต้องค่อยๆพูดอะพี่ว่า
ใช่คุณยายก็แปดสิบสองแล้ว
แล้วคุณยายก็แปดสิบกว่าแล้ว
ไป
โอเค
โอเค
เราไปไหนกันต่อ
กลับ <laughs>
เต้ยพยายาม
จ้ะ
สุดความสามารถแล้วจริงๆ
จ้ะจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หลังหลังจากที่เต้ยได้ไปเจอคุณยายสมบัติ
ค่ะ
คำตอบที่เต้ยได้ก็คือ ลูกชายของคุณยายเขา เสียชีวิตแล้วนะ
เสียแล้ว
เสียชีวิตแล้ว
โอ้ ที่จะเห็นลูกทุกทีลูกก็มาจากก่อนว่าแม่จะจากก่อนลูกลูกมาจากก่อนแม่ไม่เป็นเพราะอะไร น้อยไก่เสียแล้วนะ
เขาเสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับคุณยาย
โอ้ นานแล้วแหละ
อันนี้คือรูปลูกชายนะ
สี่สิบเอ็ด ก็จะเห็นหน้าสักที แม่ไม่ หมดหวัง ก่อนจะตายบอกขอเห็นหน้าสักทีมั้งนะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า